วันนี้วงการฟุตบอลไทยต้องสั่นสะเทือนอีกครั้ง เมื่อกระแสข่าวร้อนแรงจากหลายสนาม ทั้งในระดับทีมชาติชุดซีเกมไปจนถึงฟุตบอลอาชีพภายในประเทศ กลายเป็นวันที่แฟนบอลชาวไทยไม่มีทางละสายตาได้แม้แต่วินาทีเดียว เพราะทุกเหตุการณ์เต็มไปด้วยอารมณ์ ความคาดหวังความผิดหวังและคำถามมากมายที่ยังรอคำตอบฟุตบอลไม่ใช่แค่เกมการแข่งขันแต่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีความภาคภูมิใจและหัวใจของแฟนบอลทั้งประเทศ เริ่มจากดราม่าที่ร้อนแรงที่สุดของวันนี้ นั่นคือแมตช์นัดชิงชนะเลิศฟุตบอลซีเกม ที่แฟนบอลไทยจำนวนมหาศาลตั้งตารอคอยด้วยความหวังว่าเหรียญทองจะกลับคืนสู่ประเทศไทยอีกครั้ง หลังจากทีมชาติไทยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดเส้นทางก่อนถึงรอบชิง นักเตะทุกคนแสดงให้เห็นถึงวินัย แท็กติกและหัวใจนักสู้จนหลายคนเชื่อว่านี่คือทีมที่พร้อมที่สุดในรอบหลายปี แต่เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นกลับกลายเป็นเวียดนามที่พลิกสถานการณ์เอาชนะไปได้แบบสุดดราม่า ท่ามกลางความเงียบงันและความเจ็บปวดของแฟนบอลไทยทั่วประเทศ เกมนี้เต็มไปด้วยจังหวะสำคัญมากมาย ตั้งแต่นาทีแรกทั้งสองทีมเปิดเกมรุกใส่กันอย่างดุเดือด ไทยเริ่มต้นได้ดีกว่าครองบอลได้มากกว่าและสร้างโอกาสจบสกอร์หลายครั้ง แต่ความเฉียบคมในจังหวะสุดท้ายยังขาดหาย ขณะที่เวียดนามเล่นด้วยความอดทนรอจังหวะสวนกลับและใช้ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยของแนวรับไทยเปลี่ยนเป็นประตูสำคัญ ช่วงครึ่งหลังเกมยิ่งตึงเครียดมากขึ้น การตัดสินของผู้ตัดสินหลายจังหวะกลายเป็นประเด็นถกเถียงในโลกออนไลน์ แฟนบอลจำนวนมากตั้งคำถามถึงมาตรฐานการตัดสิน และเหตุการณ์ปะทะกันในสนามที่นำไปสู่ความวุ่นวายหลังจบเกม ก็ยิ่งทำให้ดราม่านี้ลุกลามไปไกลกว่าแค่ผลการแข่งขัน แม้ทีมชาติไทยจะพลาดเหรียญทองแต่ภาพรวมของทีมยังได้รับคำชื่นชมในเรื่องของพัฒนาการ นักเตะดาวรุ่งหลายคนแจ้งเกิดในทัวร์นาเมนต์นี้ และแสดงให้เห็นว่าฟุตบอลไทยยังมีอนาคตที่น่าจับตามอง อย่างไรก็ตามเสียงวิจารณ์ก็ถาโถมเข้ามาไม่น้อย ทั้งในเรื่องแท็กติกการแก้เกมการเลือกตัวผู้เล่นและการเตรียมทีมในระยะยาวคำถามสำคัญคือฟุตบอลไทยจะเรียนรู้อะไรจากความพ่ายแพ้ครั้งนี้ และจะก้าวต่อไปอย่างไรในระดับนานาชาติ นอกจากดราม่าซีเกมแล้วอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่แฟนบอลให้ความสนใจคือเกมที่กำลังจะเกิดขึ้นระหว่างทีมชาติไทยกับสิงคโปร์ ซึ่งถูกมองว่าเป็นบททดสอบสำคัญของทัพช้างศึกในช่วงเวลาที่ความมั่นใจกำลังสั่นคลอน การเผชิญหน้ากับสิงคโปร์ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนในอดีต เพราะฟุตบอลอาเซียนพัฒนาไปไกลทุกทีมมีแท็กติกที่ชัดเจนและนักเตะที่มีคุณภาพเกมนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของสามแต้ม แต่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีและการเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมาให้แฟนบอลไทย บรรยากาศก่อนเกมเต็มไปด้วยความตึงเครียด แฟนบอลแบ่งออกเป็นหลายกลุ่มบางส่วนยังคงเชื่อมั่นและพร้อมสนับสนุนทีมชาติไทยอย่างเต็มที่ ขณะที่อีกส่วนหนึ่งเริ่มตั้งคำถามถึงทิศทางของทีมและการบริหารจัดการในระดับสมาคมฟุตบอล นักเตะเองก็รับรู้ถึงแรงกดดันเหล่านี้แต่หลายคนออกมาให้สัมภาษณ์ว่าพร้อมสู้เต็มที่และต้องการพิสูจน์ตัวเองในสนาม เกมกับสิงคโปร์จึงอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ไม่ว่าจะในแง่บวกหรือแง่ลบ ในขณะเดียวกันข่าวช็อกวงการฟุตบอลไทยก็สร้างความตกตะลึงไม่น้อย เมื่อมีรายงานเกี่ยวกับปัญหาภายในหลายสโมสร ทั้งเรื่องการเงินการบริหารและอนาคตของนักเตะชื่อดังบางราย ข่าวลือการยุบทีมการค้างค่าเหนื่อยและความไม่แน่นอนของลีกอาชีพกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโซเชียลมีเดีย แฟนบอลเริ่มกังวลว่าปัญหาเหล่านี้อาจส่งผลกระทบต่อพัฒนาการของนักเตะไทยในระยะยาว และทำให้ฟุตบอลไทยถอยหลังลงอีกครั้ง มีนักเตะหลายคนที่ออกมาเปิดใจถึงความยากลำบากในการใช้ชีวิตเป็นนักฟุตบอลอาชีพในช่วงเวลานี้ บางคนต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายส่วนตัว บางคนไม่มั่นใจในอนาคตของตัวเอง แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขายังเลือกที่จะสู้ต่อไปเพราะความรักในฟุตบอลและความฝันที่จะรับใช้ทีมชาติ เสียงเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าฟุตบอลไทยไม่ได้มีแค่เรื่องในสนาม แต่ยังมีเรื่องราวเบื้องหลังที่ซับซ้อนและต้องการการแก้ไขอย่างจริงจัง ท่ามกลางข่าวร้ายก็ยังมีข่าวดีที่ช่วยเติมความหวังให้แฟนบอลไทยอยู่บ้าง เช่นผลงานของนักเตะไทยในต่างแดนที่เริ่มได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้น และทำผลงานได้น่าประทับใจการที่นักเตะไทยได้ไปสัมผัสฟุตบอลระดับสูง ช่วยยกระดับประสบการณ์และมุมมอง ซึ่งอาจกลายเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาทีมชาติในอนาคต นอกจากนี้ยังมีโครงการพัฒนาเยาวชนที่เริ่มเห็นผล นักเตะรุ่นใหม่หลายคนมีทักษะความมั่นใจ และความเข้าใจเกมที่ดีขึ้นกว่าเดิม อย่างไรก็ตามทุกความหวังจะเกิดขึ้นได้จริงต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งสมาคมฟุตบอลสโมสรผู้ฝึกสอนนักเตะและแฟนบอลการวิพากษ์วิจารณ์เป็นสิ่งจำเป็น แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความสร้างสรรค์และความเข้าใจ ฟุตบอลไทยเคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาแล้วหลายครั้ง และทุกครั้งก็สามารถลุกขึ้นสู้ใหม่ได้ หากมีการวางแผนที่ชัดเจนและจริงจัง วันนี้จึงเป็นอีกหนึ่งวันที่สะท้อนภาพรวมของฟุตบอลไทยอย่างชัดเจน ทั้งความสำเร็จที่ยังเอื้อมไม่ถึง ความพ่ายแพ้ที่เจ็บปวดความหวังที่ยังไม่ดับและปัญหาที่รอการแก้ไขทุกเหตุการณ์ล้วนเชื่อมโยงกันและส่งผลต่ออนาคตของวงการฟุตบอลไทย แฟนบอลอาจผิดหวังเสียใจหรือโกรธแต่ในขณะเดียวกันความรักที่มีต่อทีมชาติและฟุตบอลไทยก็ยังคงอยู่ไม่เปลี่ยน ฟุตบอลคือเกมที่มีทั้งผู้ชนะและผู้แพ้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการเรียนรู้จากความผิดพลาด และใช้มันเป็นแรงผลักดันในการพัฒนา หากทีมชาติไทยสามารถเปลี่ยนความเจ็บปวดจากนัดชิงซีเกมเป็นพลังในการเดินหน้าต่อ ใช้เกมกับสิงคโปร์เป็นโอกาสในการพิสูจน์ตัวเอง และแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างในวงการฟุตบอลได้อย่างจริงจัง วันหนึ่งความสำเร็จอาจกลับมาอีกครั้งในแบบที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม สุดท้ายแล้วไม่ว่าเหตุการณ์วันนี้จะทำให้หัวใจของแฟนบอลไทยรู้สึกอย่างไร สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือฟุตบอลไทยยังคงมีเรื่องราวให้ติดตาม มีดราม่าให้พูดถึงและมีความหวังให้รอคอยทุกเสียงเชียร์ทุกคำวิจารณ์และทุกบทเรียนจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางที่ฟุตบอลไทยต้องเดินต่อไป และแฟนบอลทุกคนก็ยังคงเป็นพลังสำคัญที่อยู่เคียงข้างทีมชาติไทยเสมอ ไม่ว่าจะในวันที่สมหวังหรือวันที่ต้องเจ็บปวดก็ตาม